วัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับจันอีกแล้วนะคะ วันนี้พาลูกค้ามาดูเป็นเล็ดเล็ดกง มาดูเป็นรถเก๋งนะคะ คุณลูกค้าเล็กๆกระทัดรัดกันบ้างนะคะ เป็น Suzuki Swift นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดสอง จี แอล นะคะ คันนี้บอกเลยว่าเป็นสีแดงนะคะ ลูกค้า สีในกล้องอาจจะไม่สดนะคะ แต่สีจริงคือสดแล้วก็สวยมากๆนะคะ ตัวนี้มีไฟ Daylight มาให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้า นี่เป็นตัวโฉมใหม่แล้วนะคะ เป็น Suzuki Swift นะคะ ราคาก็พิเศษนะคะ แต่เป็นรถปีใหม่นะ เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะคะ คุณลูกค้า นี่ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ กระทัดรัดแล้วก็ทรงสวยมากๆนะคะ คันนี้เป็นล้อกระทะนะคะอลอยนะคะ เดิมโรงงานนะ เป็นยางใหม่นะคะ คุณลูกค้า ไฟเลี้ยวแก้มข้างนะคะ คันนี้นะคะ ราคาขาย สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท มาอยู่ที่ หกหมื่น กว่ากิโลเมตรเท่านั้นนะคะ เราดูแลเรื่องภาษีพรบให้นะคะ คุณลูกค้า แล้วก็รับประกันเครื่องและเกียร์ให้ด้วย หก เดือน หนึ่งหมื่น กิโลเมตรนะคะ ในส่วนของห้องโดยสารด้านในนะคะ ก็จะเป็นกระจกปรับไฟฟ้านะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ เบาะก็จะได้เป็นเบาะผ้านะคะ คุณลูกค้านี่ สวยๆเลยนะคะ คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ คุณลูกค้ารายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สามารถซื้อคนเดียวได้นะคะ ซื้อคนเดียวจบเลย ไม่ค้ำไม่กู้ร่วมนะคะ คันนี้นี่มีชุดแต่งท่อคู่มาให้ด้วยนะคะ Suzuki Swift คันนี้สวยมากๆเลยนะคะ ถ้าคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจ หรือว่าหารถรุ่นนี้อยู่นะคะ ก็สามารถติดต่อจันเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งเบอร์ติดต่อไว้ให้ที่ใต้ล่างคลิปนี้นะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าจะพามาดูเป็นรถรุ่นไหน ก็ฝากทุกคนนะคะ ติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะอัปเดตรถเข้าใหม่ให้ลูกค้าดูเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ